บอกเขาว่าเราอายุสามสิบกันแล้วไม่ต้องเกรงใจคนแล้ว
서른 살이니까 이제 막 배려하지 않아도 되고 그냥 해도 된대요.
โอเคป่ะ โอเคป่ะ บอกเขาว่า ถ้าเป็นคนอื่นไม่เป็นไรนะแสดงแบบคนอื่นที่แบบเขาทำงานแต่ของของชาลีไม่เป็นไรเราสามารถไปเดทกันได้โอเค
다른 배우분들은 일하는데 그냥 찰리는 괜찮다고 그냥 놀러 가.
อ่าเราสามสิบแล้วเราไม่ได้เราไม่ได้ seventeen เราไม่ได้ fifteen เราแก่กันแล้ว
늙었으니까 괜찮 다 고.
늙 었 으 니까.
เออไปเถอะไปเถอะมันถึงเวลาแล้วไปเถอะ อ่า ต่อไปนะครับผม
Tonight?
every day
Every day.
yeah แม่
ทุกคนมีตุ๊กตาตุ๊กตา
มัน มันเนียนเกินไปนั่นน่ะ
เออตึกตักตึกตักด้วย
นิสัยผมอ่ะมันเนียนเกิน
ค้างเลยอ่ะหน้าจอค้าง
알트
อ่า
알트 코네임.
อ่า ผมแก่แล้วนะเพื่อน ผมแก่แล้วแบบว่าผมว่าจริงๆเราสามสิบแล้วเราจะไปไหนก็ได้ใช่ป่ะเราโตแล้วอ่ะคือเขาเขาอาจจะเกรงใจคนนะผมบอกตรงว่าเห็นเขาในในไลฟ์เขาดูซ่าขนาดไหนนะที่เราเห็นมาแต่ก่อนแต่จะบอกให้ว่าเขาเขาเกรงใจคนนะครับเขานึกว่าเป็นเป็นนักแสดงที่ไทยเราต้องแบบว่าต้องต้องแบบระวังระวังผมก็บอกเขาหรอกครับ
เออใช่ ระวังระวัง
ไปเถอะเออนะอืม
แล้วคืนนี้จะไปไหนกันอ่ะ
กินกะเพราหมูสับ
เออ
อืมโอเค we date first date เดทหนึ่ง
โอเค 네
กินกะเพราหมูสับ
กินกะเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับ
อ่า
เออ
อร่อยอร่อย
เดทสองคะน้าหมูกรอบ
ขนมกรอบ
อืมเดทสามผัดซีอิ๊ว
อร่อยอร่อย ผัดซีอิ๊วอ่ะ
เดทสี่หนีกูกลับบ้านแล้ว <laughs> บอกพาไปกินอะไรไม่รู้เออ
I know ผัดซีอิ๊ว
Hey you know ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
yeah
그
chicken
닭
치킨
떡 닭 닭 덮밥
พับพับพับแปลว่าข้าวฮะ
อ่าอ่าอ่า rice rice
พับแปลว่าข้าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พับ
밥
chicken
치킨
อืม chicken พับ
치킨 밥
อ่าอร่อย
อร่อย
อืมข้าวมันไก่ and น้ำซุป
แอมน้ำซุป
ร้อนร้อน
หล่อล่อน
ปากพองเลยแหละ
ปากคงเลย
อืม แม่ นี่เหมือนนั่งดูนี่เลยผมเหมือนนั่งดูแบบว่าซีรีส์เกาหลี เฮ้ย
เกาหลี
อืม
한국 드라마 본 느낌이라고.
อืม
전화 <laughs> 고마워.
ฟาบาท
อะไรนะเนี่ย
<laughs> ฟาบาทค่ะ
ฟาบาท
ภาษาเกาหลีคือชอนฮา
ชอนฮะ
아, 왕한테
เอาไว้เรียกแบบพระราชาอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม ไอ้ยะ
แล้วแม่ทัพอ่ะแม่ทัพ
ไม่ได้เรียกผมใช่ไหม
장군님.
전하
อืมแล้วผมเรียกทับแม่หญิงเรียกว่าอะไรครับ
그러면 여자 부를 때 어떻게 불러야 되는지 한번 많이?
ใครแรกตัดสายเออีกที
아,마님 이 아닌데 그
ประมาณนี้
청을 <laughs>
อืม
นึกนึกคำกันไม่ออกแต่ว่า
ไม่เป็นไร ท่านหญิงเออหลังจากละท่านหญิง
탈린
ท่านหญิง
탈린
เออ มาม่ามาม่า
มาม่า เพื่อนๆใครที่อยากได้ลายเซ็นกับพ่อ
ฟัง เสียงที่อะไรนะฟัง
อะไร
ขอเสียงหนึ่งได้ปะ
ปกปกติเสียงแบบนี้แล้ว
แมวแมวเอาเสียงหนึ่งดิ
เพื่อนเพื่อน
แมวแมวเสียงสอง
เพื่อน
เออเสียงนี้ดิ
บ้าเดี๋ยวเขาก็รู้หมดว่าแบบเออ
อย่าทำตัวแบบพี่ปูได้ปะ
ก็เห็นพี่ปูทำแล้วน่ารักดีไง
เจ๊ปูเนี่ยคุยกับผมเนี่ยเสียงหนึ่งนะแต่พอคุยกับกามินนะน้องกามิน เจ๊ปูนี่
찰리한테 얘기할 때는 톤
ยังไม่ได้ enter เลย
เราเรานินทาเจ๊ปูอีกแล้วอ่ะ
หยอกหยอกหยอก
목소리 톤 이 막 안 좋게 하는데 감독님한테는 엄청 밝
เออ
เออ
고
ปูอ่ะ
매니저님
ปูอ่ะปูอ่ะ
아
my best sis อ่ะเออปูอ่ะปูเนี่ย when ปู talk with Charlie อ่ะ ชาลีเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะต้องทำงานอย่างนี้นะ นี่ฟ้างแต่ถ้าพอปูปูคุยกับปู talk with กามินกามิน
Yes, yes, yes. Oh,
แล้วเดี๋ยว
same, same, same.
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอ
You.
กามิน
พี่ปูบอกแน็กว่าเจ
เออกามินอยากกินอะไรบอกเจ๊ปูนะ ผมพูดจริง อันนี้ไม่ได้เป็นการล้อเลียนเป็นการพูดจริงเฉยๆแต่พอคุยกับชาลีปุ๊บแน็ก
Yes. 이거 멈췄는데 혹시
อยากจะมากุดอกสิ
커, 커, 에이.
이거
เอาพี่เบลให้นี้เลื่อนเลื่อนปกติเลยเลื่อนปกติได้เลยพี่
이거
สายตาเขาไวเขาอ่านเขาอ่านทันอยู่แล้วครับให้ลองกดให้มันเลื่อนปกติเลยครับผมเออ โอ้ยโอ้ยมึนหัวเว้ย
เผาเจแล้วเนี่ยเจ๊ปูไม่อยู่อะเผาเจเลยเห็นปะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เพื่อนๆแคปไปฟ้องเจ๊ปู
เออ เออ เอ้าไม่กลัวหรอกเรามาขายของแบบเจ๊ปูเนี่ยวันนี้นะคะมีเจ
อ่ะอ่ะอ่ะ
รั่มตัวเนี้ย เข้มข้นเจ็ดเท่า เหนื่อยเหนื่อยเจ๊ปูก็ไม่เหนื่อยอ่ะ
ชื่ออะชื่ออะไรนะคะ
เออฟังฟังเอาเสียงสองปกติเออ
이거죠, 이거. 네.
เพื่อนๆตัวนี้นะคะ ที่พี่แน็กถืออยู่นะ
อืม
หมุนหมุนหมุนให้หน่อย
หมุนตัวไม่ไหวหรอกนั่งอยู่อ่ะ
ไม่ใช่หมุนจริงๆค่ะ
หมุนขวด
타이밍 갑 자기.
เพื่อนๆนี้คือ Blue Skin Perfect Bright Dose นะคะ เข้มข้นกว่าโลชั่นทั่วไปเนี่ยถึงเจ็ดเท่าเลยตัวนี้เนี่ยจะช่วยยับยั้งเม็ดสีผิวแล้วก็ลดเลือนจุดดำจุดจุดด่างดำนะคะเจ็ดเท่า
อ่ะวันนี้ผมอยากแนะนำให้เพื่อนเนี่ยไปใช้คู่กันได้สองตัวเลยนะครับก็คือตัวตัวเซรั่มสูตรเข้มข้นนี้กับกันแดดตัวนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าไป
ใช่กันแดด three in one ตัวนี้เลย
ยังย้ำอีกทีเพื่อนๆฟังดีๆนะตัวนี้ห้ามใช้เพียวๆนะครับเนื่องจากว่าเข้มข้นมากตัวนี้เหมาะสมแก่การที่เพื่อนๆเนี่ยนำไปผสมกันผสมกับโลชั่นที่เพื่อนๆมีหรือว่าบอดี้โลชั่นที่เพื่อนๆมีหยดแค่สามหยดพอนะครับต่อครีมที่เพื่อนๆใช้นั่นแหละ
ใช
แต่ว่าถ้าใช้กับกันแดดตัวนี้ใช้คู่กันได้เลยแต่ว่าใช้แค่สองหยดพอนะครับเพราะว่าสองตัวนี้เข้มข้นจริงๆนะฮะ
่
พี่แนททากันแดดให้ดูอีกทีนึงนะคะ
อ้าวพี่มีเสียงสี่เหมือนกันเหรอเนี่ย พี่เปิ้ล บริษัทเราเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ความจริงอ่ะเราเสียง
ทากันแดดอีกทีนะคะพี่แนทค่ะ
เราเสียงแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
อืม
พี่แน็กมาใส่ร้ายทุกคนช่วยฟังด้วยพี่แน็กใส่ร้ายอีกแล้วอ่ะ
ฟังอยากมันยิ่งดูไม่จริงใจเออ ผมยังมีเจ็ดเสียงเลย
เสียงหัวเราะนี่ใช่เลย
เออพี่เปิ้ลนี่ก็ไม่กล้าพูดอะไรอีกเลยนะครับ อ่ะ ขายให้หน่อย
เข้มข้นกว่ากว่าโลชั่น맞죠? เข้มข้นกว่าโลชั่นทั่วไปเจ็ดเท่า
네.
ว้าว
อืมเจ็ดเต้านะครับผม
เดี๋ยวบินเดี๋ยว
เท่า
เท่าเจ็ดเท่า
อ่ะ โอเค
ตะกร้าสิบสี่
อ่าโทนอยู วี Bright Bright Body Mask Sun Cream เอ่อเจ้าแรงในไทย
อืม ที่มีถึงอ่ะเนี่ยอ่ะอ่ะต่อ
กัน กันแดด
อ่า
เอ่อ sun cream sun cream
three in one เลยนะครับผมสิบเอ็ดกับสิบสี่หมด ทาทาให้ทาให้ฟังหน่อย
You
อืมทาให้ฟังหน่อย
ทาเยอะๆก็ไม่วอกนะคะ
ทาเยอะๆก็ไม่วอกเนื่องจากว่าตัวนี้ไม่ได้เป็นแนวแบบ บี บี ครีมนะครับ คือว่าเหมาะกับคนที่ชอบแบบว่าไม่ได้ชอบให้ให้ดูวอกนะ ก็คือยังดูธรรมชาติอยู่นะฮะ ต้องตัวนี้เลยนะครับ
บำรุงเร่งผิว bright
อืม
ว้าว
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 โอ้โอ้ me too me too me too
ว้าว
หวั่นไหว Hey
왜?
tonight we did
Go.
go
Go. Where? You you you.
อยากซบ
약속?
จริงๆนะ
찡찡?
we old แล้ว we แก่แล้ว
We we together job finish. We together later?
Yeah don't care โอเค
Tomorrow tomorrow we work.
No ระวัง โอเค we go together don't care
I don't care.
start now อืม
몇 년 몇 년 뚝딱뚝딱. 잠깐만 잠깐만.
กะละมัง
아 잠 깔라망 no no 잠깐만.
วางมือดีๆหน่อยเออ
몇 년 잠깐만. Really?
Yeah
You 어디 가고 싶어요?
อยากไปที่ไหนคะ
อยากไปที่ไหนคะ
สบายสบาย
편한 데로 가고 싶다고.
오케이.